บรรยากาศตอนเย็นเด้อเพื่อนๆ FC ตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นของวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่หน้าบ้านเนาะเป็นทางหน้าบ้านตรงนี้ ก็จะมีนาอยู่หนึ่งแปลงสองแปลงนะเพื่อน เป็นนาข้าวกำลังออกรวงใหม่ๆเนาะตอนนี้ เรามาพามาดู นาข้าวหน้าบ้านเนาะเพื่อนตรงนี้ สวยมากเลยเพื่อนสวยมาก กำลังออกรวงใหม่ๆ ข้าวกำลังออกรวงเลยเพื่อนตอนนี้ ตรงหน้าบ้านเนาะเมื่อเช้าพาออกไปห่างนิดนึงเนาะ ตอนเย็นก็พามาดูอีกครั้งหนึ่งเนาะเพื่อนดูใกล้ๆบ้านเลยตอนนี้ แค่หนึ่งแปลงนั่นเพื่อนนี่สวยมากเลย เป็นนาดำนั่นเพื่อนตรงนี้ไม่ใช่หวานเนาะดำเอาห่างๆเนาะ ต้นจะสวยต้นจะสูงเท่ากันเลยเพื่อน สูงเท่ากันเลย เพื่อนๆลองดู ความสูง ของต้นกับรวงข้าวเพื่อนจะเท่ากันหมดเลยเพราะว่า เป็นนาดำเนาะเพื่อนไม่ใช่นาหวาน ความสูงเท่าของเขาจะเท่ากันหมดเลยทุกต้นเนาะ ประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ เกือบจะเกี่ยวได้นะเพื่อนประมาณสิ้นเดือนนี้แหละเพื่อน ประมาณ เดือนพฤศจิกาแหละเพื่อนประมาณต้นเดือนพฤศจิกาเนาะ น่าจะเริ่มน่าจะพอเกี่ยวนะต้นเดือนพฤศจิกา ถ้าไม่ต้นเดือนก็ถ้า เราให้สุกพร้อมกันก็ประมาณกลางเดือนเนาะ ถ้าอยากให้สุก จริงๆนั่นเพื่อนแต่ ถ้าเอาแบบ เร็วหน่อยก็ประมาณกลางประมาณต้นเดือนเนาะ สูงเท่ากันจริงๆเพื่อนๆไม่ต่ำกว่าไม่ สูงกว่ากันเลยเพื่อนเท่ากันนี่ ความสูงของเขาจะเท่ากันจริงๆนี่ ไม่รู้เพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่าเพื่อนๆตอนนี้ก็6 โมงแล้ว เป็นเวลา6 โมงเย็นเนาะ ตรงนี้เป็นทางหน้าบ้านเพื่อน สวยมากวิวสวยจริงๆเพื่อนทุ่งนาก็สวย เรามาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชม ตอนใกล้จะค่ำเนาะเพื่อน นี่ ก็ยังพอมองเห็นเนาะเพื่อนๆประมาณ6 โมงกว่าแล้ว
ถ่ายโอ้ยอย่างนั้นหรอ
โอ้
เนี่ยถ่ายได้นี่
พูดมาทำไม สวยมากเลยเพื่อน สวยจริงๆเนาะข้าวต้นเท่ากันหมดเลย ถ้าเป็นนาดำก็จะสูงเท่ากันแบบนี้แหละเพื่อน เริ่มมืดแล้วเพื่อนๆตอนนี้เริ่มมืดแล้วเราก็ขอจบคลิปไว้ก่อนนะเพื่อนเดี๋ยว วันหลังก่อนเนาะ ตอนกลางวันก็ ไปที่ป่ามาแล้วเพื่อนไปดูวัวมาแล้วตอนเย็นก็มาดูข้าวเหมือนเดิมเนาะ แต่เป็นแปลงหน้าบ้านเนาะตรงนี้ เมื่อเช้าไปดูนาหวานมาแล้วตรงนี้ก็ดูนาดำบ้างเนาะ